สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาใน อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สามร้อยห้าสิบห้า แล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ นะคะ <coughs> เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับกล้องก่อนนะคะ พี่ขาสีสวยแบบนี้นะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระขุดสระเนื้อผงนะคะ รายการที่หนึ่ง เนี่ยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ เก่าๆคราบกุคราบเก่าสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่ง เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองค่ะพี่ขารายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกเก้าค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกเก้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา สภาพใช้งานมานะคะ องค์นี้ ขอบข้างสีสวยนะคะ เนี่ยนะขอบข้าง รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง เหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำสวยสภาพดี สภาพใช้นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สอง เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะพี่ขา เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ติดเม็ดแร่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ติดเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวองค์พระเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลยค่ะ ตัวองค์พระนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม เป็นผิวแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยจ้าพี่จ๋านะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ เนี่ยนะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ ผงจุกเก่าๆนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ ติดอ่า ถ้าดูดีๆนะคะ จะเห็นมวลสารชัดเจนเลยค่ะ แลดอกมะขามสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ เหรียญนาคปก องค์นี้ไม่แน่ใจเนื้อนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์หรือว่าเนื้อเมฆพัดนะคะ องค์นี้นะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้นะ สภาพเก่าเลยนะคะ องค์นี้ เหรียญนาคปกนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ขา สามร้อยบาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หก เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ องค์นี้ อ่า เนี่ยนะ นานๆจะมีมาสักทีหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้เป็นรายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก รูปหล่อหลวงพ่อเอ็ม ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดจ้ะพี่จ๋า รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นพระชัยนะคะ พระชัยรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อแบบนี้เลย พระชัยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระรูปหล่อเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ด พระชัยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ด มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์นะ เหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกเหรียญอะไรไม่ทราบนะ เป็นเนื้อสีทองแบบนี้นะคะ เก่าๆ สภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ สวยๆ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด เนี่ยนะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาท เป็นเหรียญหล่อโบราณ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ด ของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ พี่ขาจะได้ไม่พลาดกันนะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ขา รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อพระนะคะ จะเก่าๆเขียวๆดำๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ เนี่ยนะ กระทบกับแสงไฟนี่คือเห็นชัดเจนเลยนะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มีรอยจานยันที่ด้านหลัง รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า สามร้อยบาทนะจ๊ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะพี่ขา เนี่ยนะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อ เนื้อพระเป็นเนื้อสีทองนะคะ ปิดทองด้วยนะคะ สีสวยแบบนี้เลย นะคะ องค์นี้นะคะ น้องจะบอกว่าน้องได้มาจากกล่อง กล่องของเขานะคะ กล่อง กล่องเจ้าของเดิมนะ เนี่ยนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยสภาพดีนะคะ สภาพเก่าเก็บค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ สวยๆแบบนี้นะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ตัวองค์พระเป็นเนื้อสีทองนะคะ ปิดทองสวยๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการนี้เป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระกิ่งอุปคุตเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ดำๆแบบนี้เลยนะคะ พระกิ่งอุปคุตนะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ รายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นยันต์สวยๆ ขอบข้างเป็นแบบนี้จ้ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ตัวเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ พี่ขา รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง เหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆด้านหลังปั๊มตาเจดีย์สีแดงแบบนี้นะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่านะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสาม พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพานเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมพิมพ์นั่งพานนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันเป็นตัวหนังสือนะคะ สภาพดีแบบนี้ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งเนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อลุ่งเป็นเนื้อสีเงินสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ เป็นเนื้อสีเงิน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองสี่แปดสี่ค่ะ สวยเดิมสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยๆสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลย จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ได้พระตรงปกทุกรายการเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหกค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ติดเม็ดแร่ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ติดเม็ดแร่สวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ตัวองค์พระเป็นเนื้อสีทองค่ะ ตัวองค์พระเป็นเนื้อสีทองนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้ติดเม็ดแร่ทั่วทั้งองค์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าวัดอะไรนะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ติดเม็ดแร่นะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้ติดเม็ดแร่นะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังสวยเดิมสภาพดีนะคะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะ ติดเม็ดแร่มาแบบนี้ รายการที่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด เนี่ยนะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะเก่าๆแบบนี้เลยเนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะคะองค์นี้ พระนางพญาเนื้อดินนะคะแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมนะคะพี่ขาสวยเดิมเม็ดแร่สีสวยแบบนี้เลย นี่นะคะ พระนางพญาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเม็ดแร่สีสวยแบบนี้รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเก้าค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อสีทองนะคะองค์นี้ รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยสีดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะพี่ขา สีดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมารายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สองหนึ่ง เป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อผง พระสมเด็จเนื้อผงนะคะติดเม็ดแร่สีมาแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะ สวยๆเดิมๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยสีดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะฝังอยู่ในเนื้อพระแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ด พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เนี่ยนะคะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยเนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ ปิดทองสวยๆเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย นะคะสวยๆเดิมๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสอง พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ ปิดทองกรอบมาทั่วทั้งองค์แบบนี้รายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลย รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม รายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ องค์นี้นะคะ จะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ เนี่ยนะ เป็นเนื้อสีทองคราบสาแดงทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ พระเขาเรียกว่าพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ แบบนี้เลย ตัวองค์พระเป็นเนื้อสีทองนะคะ องค์พระเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลยค่ะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อชินเงินหรือว่าเนื้อชินอะไรนะ เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกยังเห็นชัดเจนอยู่นะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ลงรักน้ำเกี้ยงปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ลงรักน้ำเกี้ยงปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะองค์นี้ พระผงสุพรรณเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะแห้งๆเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขาสวยเก่าสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกนะคะสามร้อยบาทค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะแห้งๆเก่าๆแบบนี้สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญค่ะเป็นเหรียญเหรียญหลวงปู่อีนะคะเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยหน้าตาท่านยังชัดเจนยังดูดีอยู่นะคะหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนิ้วมือนิ้วเท้ายังชัดเจนอยู่นะคะ เหรียญหลวงปู่อีนะคะตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดอ่าสองสี่เจ็ดสามนะคะตัวเหรียญ เนี่ยนะตัวเหรียญนะคะ เป็นปีสองสี่เจ็ดสามนะคะสีสวยเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะเหรียญนี้ เนี่ยนะคะสวยเก่าสภาพดีสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างรายการที่ยี่สิบแปดนะคะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่เอ่อรายอันองค์นี้นะคะขอโทษทีเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงินค่ะองค์นี้ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงินมีรอยจานยันทั่วทั้งเหรียญเลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เนี่ยนะเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินสีสวยสภาพดีแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการเซตแล้วนะคะพี่ขารายการเซตวันนี้มาแค่เซตเดียวนะคะเซตเดียวนะคะรายการเซตเซตนี้นะคะมีอยู่แค่เซตเดียวนะคะองค์ละห้าร้อยบาทนะ องค์ละห้าร้อยบาทค่ะเดี๋ยวเริ่มจากรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนี้นะคะรายการเซตนะคะ องค์ที่หนึ่งนะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เนี่ยนะคะตะกรุดนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลงรักแห้งๆนะคะล่อนๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ลงรักแห้งๆล่อนๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อลงรักแห้งๆล่อนๆแบบนี้ ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาท เนี่ยนะคะห้าร้อยบาทค่ะรายการนี้ รายการเซตนะคะ องค์ที่หนึ่ง ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระพิฆเนศเนื้อสีทองค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อทองอะไรนะคะ ทองสวยทองสุกสว่างแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ สวยสภาพดีเป็นพระพิฆเนศนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบ ลงรักปิดทองเก่าๆนะคะ แห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ เป็นพระเนื้อผง สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นองค์สุดเอ่อเป็นองค์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่งห่มนะคะ เนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้ เป็นพระกิ่งห่มรอห้าปวเลศนะคะ สีสวยเป็นเนื้อสีทองสภาพดีแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐานจะเขียนว่าปวเลศนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่งเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทค่ะ พระกิ่งปวเลศรอห้านะคะห้าร้อยบาท เนี่ยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ สายด่วนกันเข้ามาได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ